สวัสดีครับ ผมลุงทุ่งแห่งช่องทุ่งพุทราครับ ช่องที่นำเสนอวิถีชีวิตของชาวจังหวัดนครราชสีมา ในด้านของขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม การดำรงชีพ การประกอบอาชีพ การทำมาหากิน อัตลักษณ์ของความเป็นโคราช โดยเฉพาะภาษาโคราช ช่องนี้เป็นช่องที่ใช้ภาษาโคราชดำเนินรายการตลอดรายการ ก็มาดูกันเขาไถนาหว่านข้าวอีกทีหนึ่งครับ เมื่อวานมีเสร็จ <laughs> หม้อน้ำแตก โอ้โห เสียงสนั่นลั่นทุ่งจนหม้อน้ำแตก ทีมหว่านเขาก็มาแล้ว เขาก็หว่านได้แป๊บเดียวเขาก็ โอ้ รอไม่ไหวแล้ว เขาก็กลับไปซ่อมหม้อน้ำซะ 3-4 ชั่วโมง วันนี้ก็มาต่อครับ ควรจะเสร็จแต่เมื่อวานนี่ก็มีเสร็จ มากับหนึ่งฤทัย วันนี้ก็บ่นว่างานถนนก็หลาย แทนที่จะรีบกลับไปทำงาน ก็มาตามดูกันครับวันนี้ ก็จะเป็นยังไงต่อ จะมีปัญหาอุปสรรคตรงไหนอีกไหม ถอยรถมาแล้ว อีกสักครู่ทีมหว่านก็จะตามมา พอตามมาแล้วก็หว่านแล้วก็ไถกลบ ไม่ใช่ไถกลบ หว่านแล้วก็คราดกลบ แล้วก็รอฝนละทีนี้ ฝนจะมาตอนไหน ทางเจ้าของนาก็บ่นว่า สาธุ คืนนี้อย่าเพิ่งตกเลย โอ้ จักจะให้เทวดาว่ายังไงเนาะ พวกปลูกมัน พวกหว่านไปแล้วก็บอก ตกมาเถอะ ตกมาเถอะ คนกำลังหว่านก็บอก อย่าเพิ่งตกเลย ปวดหัว เทวดานี่ จักจะเอายังไงเนี่ย ตอนนี้ลุงทุ่งก็ยังอยู่ในร่มอยู่ มิกล้าออกไป มันร้อนครับวันนี้ สภาพอากาศแดดจ้าครับวันนี้ ร้อนกว่าเมื่อวานอีก ไถไป ก็จอดรถไถ นึกว่าพังอีกแล้ว นึกว่าเจ๊งอีกแล้ว เมื่อวานนี้หม้อน้ำแตก ปรากฏว่าเจอปลาดุก <laughs> ก็เลยจอดจับปลาดุก เดี๋ยวมีอาหารเที่ยงแล้ววันนี้ ปิ้งปลาดุก ปิ้งปลาดุก ก็น้ำยังแฉะจนถึงขั้นว่ามีปลาดุกแหละครับ มันก็ไม่ถึงกับแฉะมาก แต่ก็มีอะ ได้ปลาดุกตัวหนึ่ง เสียงสนั่นคือเก่า ควันดำปี๋เลย ดูหน้าดินคือยังแห้งๆ แต่ตรงนั้นได้ปลาดุกเฉย จักมันแห้งแบบไหนดูนี่ อ้าว ได้อะไรมานี่
ปลาครับ ไถนาเนี่ย ปลาเสือก
เอ้า มันมาจากไหน
โอ้ สงสัยมันมาตอนที่น้ำเขามาในนา ฝนตก
โอ้ ตอนพายุแล้วเนาะ
ใช่ แต่ตอนนี้มันแล้งแล้ว
แต่ตอนนี้น้ำแห้งแล้ว
ตกผัก
แหม ตกผัก
เหลือเชื่ออยู่นี่ ไถมาตะกี้
ไปไถนาได้ปลาดุก โอ้ ได้อาหารเที่ยงเลยครับ ตัวยาวๆ
โซ่ครับ โซ่
มันผอม
สงสัยอยู่เป็นอาทิตย์แล้วเนี่ย โซ่ ลงไม่ได้
กำลังจะหาทางไปอยู่
แต่ไม่โดนนกโดนหนูกินครับ
แต่ว่าก็เป็นอาหารเที่ยงแหละครับวันนี้
ครับ เดี๋ยวผมไปล้างตัวดู
<laughs> โอ้ ตัวงามครับ ตัวงาม แม้ถ้าสู่บ่อปลาจับได้จริงๆ ก็พอได้เนาะ มันอาจจะผอมไปหน่อย
โลเท่าไหร่ 60 หรือว่าเนี่ย
โอ้ ปลาดุกนามันได้เดี๋ยวนี้ 60 ปลาดุกเลี้ยงถือ 60 นะ ปลาดุกนาแพงอยู่ดี
อาหารกลางวัน อาหารกลางวัน
อาหารกลางวันครับ ครับ ครับ โอ้ย พอดีเลย นี่แหละครับ มาตามท้องไร่ท้องนาก็หากินตามธรรมชาติ มีปูมีปลาก็หากินไป แต่บัดนี้โชคดี <laughs> ไถนา นาแห้งๆ ก็มีปลาดุก มันคงจะเสือกจากหนองนี่แหละเข้าไปในนา ตอนน้ำมา ตอนฝนมา ตอนพายุ แต่ว่าตอนนี้มันแล้งแล้ว มันก็เลยไปไหนไม่ได้
นี่ครับ ขังไว้ ขังไว้
ถ้าคนว่า บางคนว่า โอ้ย ทำบาป มันไม่ใช่หรอกครับ มันเป็นวิถีชีวิต มันเป็นอาหารการกิน ก็จักจะทำยังไง อยู่บ้านนอกบ้านนาก็ต้องหากินไปอย่างนี้แหละครับ อันนี้ก็ใส่น้ำทิ้งไว้ เอาไว้รอตอนเที่ยงจักหน่อย <laughs> ใกล้ๆ เที่ยง ไปละครับ จิลุยต่อละ หนึ่งฤทัย เก็บหัวงานนี่สักหน่อยนึง ก็ไถนี่ใกล้จะเสร็จแล้ว เมื่อวานก็ไถจน โอ้ เห็นกลับสักทุ่ม 2 ทุ่มแล้ววะ ลุงทุ่งมีอยู่ก็กลับก่อนแล้ว มันสิมืดแล้ว กลัวผี <laughs> ตายไม่กลัวครับ แต่กลัวผี ก็เลยกลับก่อน ไถเสร็จแล้วก็จะต้องรอ เดี๋ยวทีมงานหว่านมา จริงๆ เขาต้องหว่านให้เมื่อวานนี่ แต่พอรถไถเสียเขาก็เลยอยู่ไม่ได้ เขาก็ไป วันนี้เขาก็รับงานไว้แล้ว แต่ว่าเขาว่าประมาณสัก 10 โมงจีเสร็จ จีกลับมา จีมาหว่าน หว่านเสร็จแล้วก็ ทั้งหมดมัน 25 ไร่ครับ ของหนึ่งฤทัยนี่ก็ 9 ไร่ ที่เหลือก็เป็นของญาติพี่น้อง แต่ว่า 25 ไร่นี่มันก็มีส่วนที่เป็นมาบที่ไถไม่ได้ เก็บมุมคะน้าแหละครับ จีเสร็จแล้ว เมื่อวานนี่ก็กลับดึก เพราะว่ารถซ่อมเสร็จแล้วก็เลยไถ เหลือบิ่งนี่บิ่งสุดท้าย เก็บมุมคะน้า เสร็จจากเก็บมุมคะน้าแล้วก็ รอคนหว่านแหละครับ คนหว่านมาก็จีมาหว่านเสร็จแล้วก็คราดทีนี้ ยังไม่ได้ทำอะไรมันเลย มันก็หงายท้องแล้วครับ ก็แปลกเนาะ มันเสือกไม่มีน้ำอยู่ ขออภัยคำว่าเสือกนี่ไม่ใช่คำหยาบนะครับ ภาษาโคราช เสือกก็คือปลาเสือก ปลามันบืนนั่นแหละ เขาเรียกว่าไงในภาษากลาง บืนอยู่กับเวลาน้ำมา น้ำ แต่โคราชเขาเรียกว่าปลาเสือก มันก็จะกระเสือกกระสนไปเรื่อยนั่นแหละ ก็ขออภัยคำว่าปลาเสือก <laughs> มันเสือกขึ้นมาแล้วก็ มันก็อยู่ได้นะ น้ำแห้ง แต่พอเอามาใส่น้ำ หงายท้องล่ะ แปลกเนาะ เอา ไปเก็บมุมคะน้าแปลงอื่นอีก คือดึกมันอาจจะมีเรียบร้อย <laughs> ไฟมันก็ไม่ค่อยดีเนาะ รถไถ อะไรอ่ะ
โอ้ ตาย หนีปลาหนีตาย เขาเรียกว่าตายดาบนา ตายดาบนาเลย
โอ้ ได้มาอีกตัวหนึ่ง
เนี่ย
อะไรเนี่ย ปลา
ช่อน ปลาช่อน
ปลาช่อน
โอ้ โดนรถไถ
เอ้า รถไถ ไถนาเนี่ย ไถขาดเลย
ตาย ตาย ตาย
โอ้ กำลังไถดา
นั่นเด้อ
โอ้ เดี๋ยวมาเลย
ตาย ไถนา
โอ้ ไถนาเลย มีต้องเอาขาไถดอก
โอ้ ตาย
ไปหาไถเอาปลามาขายนี่
เอ๊ะ ไม่ไปตายไกลไปเนอะ
เอาได้อาหารเที่ยงแล้วครับมื้อนี้ สบาย
สามตัวแล้วครับนี่
เออ มาละ เออ หลังจากเมื่อวานนี้ได้หว่านข้าวไปได้หมดไปสองถุงนิดเดียว ไม่ถึงสองถุงซ้ำ รถไถก็เสีย ไถต่อไม่ได้ ทีมหว่านก็เลยกลับ วันนี้พร้อมแล้ว มาแล้วครับ ทีมหว่านมาถึงแล้ว ก็เริ่มหว่านเลย พอเริ่มหว่าน เริ่มมาจากแปลงในนู้น พอหว่านเสร็จแล้วก็รถไถก็เตรียมจิคราดกลบ คราดกลบ ถ้าฝนตกบางทีงอกเลย ถ้ามันมีตกก็อยู่อย่างนั้นแหละ อ้าว ปล่อยมันทิ้งไว้ เพราะว่าถ้ารอต่อไป ให้ฝนมันตกก่อนเนี่ย รถไถมันจะลงไม่ได้ มันจะไปคราดไปอะไรมันก็ยาก ตอนนี้ไถนี่ไถครบหมดทุกแปลงแล้ว ก็เริ่มลุยกันแล้วครับวันนี้ ก็คือสิเสร็จอยู่ ก็มีลมชิวๆ สภาพอากาศก็ท้องฟ้าก็มีเมฆบ้าง เมื่อคืนนี่ก็ใจวิตกกังวลอยู่เจ้าของนา ลมตึ้งตึ้งตึ้ง นึกว่าฝนจะตก ก็รอดมาได้ เพราะแต่ฝนตกเมื่อคืนนี้ วันนี้ลงมา ไถก็ไถไม่ได้แล้ว แต่ว่าตอนนี้ก็ปลอดโปร่ง เมื่อกี้นี่ก็บอกเจ้าที่เจ้าทางไปแล้ว บอกจุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทางกักหนึ่ง ก็รินให้แก้วหนึ่ง ที่เหลือก็คือจะเป็นของลูกหลานเจ้าที่เจ้าทาง เริ่มลุยกันแล้วครับ เดี๋ยวมาดูการติดตามการทำงานของทีมงาน มาแล้วครับทีมหว่าน ก็หว่านได้เร็วมากครับ แป๊บเดียวมาถึงนี่แล้ว 9 ไร่จะถึงครึ่งชั่วโมงไหมเนี่ย ก็สองเจ้ารวมกันก็ 25 ไร่ครับ อ้าว เม็ดพันธุ์หมดแล้ว กำลังจะมาเติม ได้ถอดรองเท้าเลยครับ ดินมันเหนียว <laughs> เดินมีคล่องตัว สู้ตีนเปล่าไม่ได้ อีเปิมนี่สบาย
ช่องอะไรลูกพี่ พี่ช่องไหน
ช่องทุ่งพุทรา
อ๋อ
ไปเปิดดูเลย มีหลายคลิปแล้ว
ครับ ครับ ครับ
กดไลค์กดแชร์ให้ได้ กดติดตามให้ได้
ครับ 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 กดติดตามเรา
โอ้ ก็นู้นมีวางอยู่ตรงนู้น ไหว้พ่อเฒ่าปู่เจ้าที่เจ้าทางอยู่ ไปเป็นลูกหลานก็ได้
พอสาวปรับรถลงมาปรับกับแบนได้เรื่องเลย
<laughs> ก็ธรรมดาครับ ประเพณีวัฒนธรรมมาทุ่งมาไร่มานาก็บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางนิดนึง เมื่อวานนี้ เมื่อวานรถเสีย <laughs> ทางเจ้าของนาก็เลยบนบานไว้ว่าวันนี้จะเอามาฝาก ก็เอามาฝากกักหนึ่ง <laughs> เจ้าที่เจ้าทางก็จะได้จักแก้วหนึ่งนี่แหละ ที่เหลือก็เป็นของลูกของหลาน <laughs> ขอเสร็จขอเลย มันธรรมเนียมเนาะ จักธรรมเนียมของใครดู
เป็นธรรมเนียม
มันเป็นธรรมเนียม
ป๋าบอก
แต่ไปส่วนราชการเขายังเก็บค่าธรรมเนียมเนาะ ก็พันธุ์ข้าววันนี้ใช้พันธุ์ข้าวลอยครับ ข้าวลอยเกษตร ตรงนี้มันนาน้ำมาก ถ้าทำมะลิคือจะไม่ได้กินหรอก เนี่ย ก็ต้องใช้ข้าวลอยเนาะ เวลาน้ำมากมันจะขึ้นตามน้ำ มีแต่น้ำ มีแต่น้ำ โอ้ย ลมเย็นดีเนาะ แต่ว่าเย็นก็เหนื่อยคือเก่า <laughs> ลมพัดครับ ลมพัดมาแล้ว ลมพัดอย่างเงี้ย มันสิมีฝนตามมาไหมเนี่ย ไม่มีหรอกเนาะ มันต้องลมสงบนิ่ง อบอ้าวอย่างเงี้ย
ช่างหัวมัน
ช่างหัวมัน
หัวมัน
ก็เติมข้าวได้แล้วครับ ก็จะได้ลุยกันต่อ โอ้ รวมแล้ววันนี้ 50 ไร่ ไม่
ช่วยแล้วเด็ด ฮะ นี่แปด ถ้ารวมไม่ได้อยู่แล้วเกือบ 80 เด็ด
ว้าย จะเอาเงินไปไว้กันไหนหมด อีพ่ออีแม่เอ้ย
แล้ว ธ.ก.ส. กับ
<laughs> วันละ 80 ไร่ 8 8 64 แม่เงิน <laughs> แต่ว่าเหนื่อยครับ กว่าจะได้ก็ได้ยามฤดูกาลนี่แหละ ชีวิตของคนรับจ้าง คนทำมาหากิน ยามเขาจ้างก็มีงานก็ลงไร่ลงนาก็พอมีงานทำ มีได้อยู่ แต่พอหมดแล้วก็ไม่มีใครจ้างแล้วทีนี้ ไปแล้วครับ หว่านแล้วก็รถมาคราดกลบแล้วก็จบทีนี้ รอแต่ฝนตกข้าวงอกก็มาลุ้นอ้าวว่าจะมีน้ำมาต่อเนื่องไหม ก็ไถกลบเลยครับ ว่าจิตีดิน ว่าจิคราดดินกลบ แต่ว่าดินมันเหนียวครับ โอ้ย ติดผานอุ้มปุ่มอุ้มปุ่ม กลัวมันจะมีแตก ตอนนี้ก็กำลังใกล้เที่ยงครับ เที่ยงแล้ว ไม่ใช่ใกล้ ก็ถึงเวลาอาหาร มาท่งมาท่าก็ตามมีตามเกิดครับ ได้ปลามาสามตัว
ไฟแช็ก
อยู่นี่ เดี๋ยว ก็กำลังหาฟืนครับ ก็หาเก็บเศษไม้แถวนี้แหละ มันร่วงมันหล่นอยู่ไม้ยูคา ถ้าเหลือทิ้งไว้มันก็จะเกิดไฟไหม้ป่ายูคาเสียหาย วันนี้ทำอะไรกินเนี่ย
ปลาย่าง
ปลาย่าง
ปลาย่าง ปลาย่าง
เกลือก็ไม่มีนะ ปลาก็ไม่มี
ไม่มีอะไรเลย
เออ เอาตาม ก็ย่างสุกกินเฉยๆ นี่แหล้ว
เอาข้าวเหนียวมาไหมเราอะ
มีข้าวเหนียวมาอยู่ มีไก่ย่างอยู่ แต่ก็ได้ปลา
ปลาตายดาบหน้า
ปลามันไปตายเอาดาบหน้า ก็ฝีมือเชฟหนึ่งเหมือนเดิมครับ รอบที่แล้วนี่
หอย
หอยอบฟาง โอ้โห ไฟลุกบึมๆ เลยที
ร้อน
แล้วมันจีย่างยังไงทีนี้ <laughs> โอ้ย อย่าว่าแต่ปลาจีสุกเลย คนก็จีสุกเลย ใบไม้ยูคามันแห้งครับ เดี๋ยวมันก็หยอบ มาดูฝีมือว่าจีทำยังไงกินครับ เกลือไม่มี น้ำปลา พริกไม่มี <laughs> อ้าว
รอไฟอยู่
ก็เป็นเมนูเด็ดวันนี้ครับ ปลาห่อใบบัว หรือเรียกอย่างหนึ่งใบบัวห่อปลา ก็จะคือกันแล้ว
ใบบัวหมกปลา
ใบบัวห่อแล้วก็หมกเลย ก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่ไปโคกไปไร่ไปนาก็หาเอาตามมีตามเกิดแหละครับ ใบตองมีมี กระทะหม้อมีมี ก่อไฟก็เอาใบบัวห่อแล้วก็หมกเลย ไม่ได้พิธีรีตรองมากมาย เครื่องปรุงอะไรก็ไม่มีสักอย่าง เอาหมกกินนี่แหละ เป็นอาหารเที่ยงเมนูด่วนๆ เมื่อกี้ลุกร้อนๆ เมื่อกี้ลุกร้อนๆ ดับจ่อย เดี๋ยวก็ได้แล้วครับ ที่ห่อใบบัว
ปลาตายทั้งตัวนะครับ ไม่ใช่ช้างตายทั้งตัว
เอาใบบัวมาปก
ก็ไม่มิด
ครับ เมนูบ้านๆ ใบบัวมันสด มันก็จะมีไหมครับ ปลาสุกพอดี
ที่จริงจะทำเมนูขี้โคลนนะครับ แต่ว่ากลัวเปื้อน
หมกขี้โคลนเนี่ย หมกขี้โคลนห่อ
ขี้โคลน
อ้าว เดี๋ยววันหลัง วันหลัง
วันหลังจะได้ปลาไหมล่ะ
เออ มีได้ก็ซื้อมา <laughs> อันนี้ปลาธรรมชาติครับ
ปลาธรรมชาติ ปลาธรรมชาติ
ไฟกำลังร้อน นั่น ใส่ทั้งร้อนๆ เลยครับ
โอเค เดี๋ยวจะใหม่เรื่อยๆ
เมนูนี่ใกล้จะได้ที่แล้ว สุไฟเข้าไปอีกนิดนึง ควันหุย ฟังเสียงใกล้ได้ที่แล้วครับ
ใกล้จะไหม้
ใกล้จะไหม้
<laughs> ของมองไม่เห็นเนาะ อยู่ใต้ใบบัว
หมกเป็นขี้เถ้าเลย
ก็สะอาดกว่าหมกเป็นตัว
อันนั้นหมกขี้เถ้าแท้ๆ เนาะ ปลาคลุกขี้เถ้า <laughs> อันนี้ห่อใบบัวหมกมันมีติดขี้เถ้าครับ ภูมิปัญญาชาวบ้านหาวัสดุที่มีตามท้องถิ่น อะไรใกล้มือก็ใช้ได้ ห่อใบยูคาเป็นไงวะ
โอ้ เหม็น เหม็น
<laughs>
มันไม่เหลือแล้ว ไฟลุก
ห่อปลาซิวแล้ววะนี่
ใช่
เอามาดูกันครับ ได้ที่ละมั่ง ใบบัวจนไหม้ดำปีปะนี่
โอเคครับ โอเคครับ
โอเค โอเค นี่ขนาดไม่ได้เตรียมมาก่อนนะครับนี่ ถ้าเตรียมมาก่อนนี่ โอ้ เอาใบยอมาเนาะ
มันเนี่ยมีแต่ปลานะครับ
ใส่เครื่อง
เตรียมมาหมดกิ๊บ
มาดูกันว่าจะเป็นยังไงผลงาน
ร้อน ร้อน ร้อน
โอ้ยเนาะ ก็ของหมกกับไฟเนาะ มีแต่หมกกับตู้เย็น
ร้อนครับ ร้อน ต้องใช้เวลา